รู้ไหมครับ ทำยังไงให้ยางอินเดีย แตกกิ่งแตกแขนง ก็ทำอย่างนี้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาแล้วนะครับกับ เรื่องน่ารู้กับสายขอโทษครับเรื่องน่ารู้กับ ยางอินเดีย วันนี้เรามาพูดถึงยางอินเดียที่เป็นที่นิยมนะครับ โดยที่ตัวเขาเองครับเขาจะดำคือยางอินเดียดำผมจะมาแนะนำนะครับที่เป็นดำ ความดำที่เราเคยบอกไปแล้วนะครับก็ ไปย้อนไปดู คลิปได้นะครับ เป็นใบจะแดง เป็นเอกลักษณ์นะครับไปย้อนดู คลิปก่อนๆได้วันนี้เราจะมา แนะนำเพื่อนๆครับกับการแตกกิ่งแตกแขนงครับที่เพื่อนๆอยากรู้นะครับ ก็ ผมจะมาบอกยังไงดี ปกติผมก็ปลูกปกตินะครับใส่เครื่องปลูก โดยบำรุง เครื่องปลูก ใช้ขี้วัวใช้ ปุ๋ย 15-15 ครับ พอเลี้ยงได้ถึงระยะหนึ่งแล้วเขาจะมี ยอดดอกครับ อย่างนี้สีแดงๆอย่างนี้ นะครับ อย่างนี้ ดูกันชัดๆครับ นี่อย่างนี้ตอนแรกมันก็จะมีแค่กิ่งเดียว ผมตัดยอดดอกเลยครับ ตรงนี้ ตัดปุ๊บผมตัดตรงนี้เลยครับตัดเหนือ ใบสุดท้ายของยอดนะครับ ใบสุดท้ายของยอดตัดปุ๊บ สิ่งสำคัญการตัดยอดดอกนะครับ เราต้องมั่นใจก่อนว่าเครื่องปลูกของเราครับ มีคุณภาพมีอินทรีย์วัตถุมีแร่ธาตุที่เหมาะสมก่อนนะครับ ยิ่งมีเยอะเท่าไหร่เขาจะแตก แขนงหรือว่าแตกกิ่งเยอะเท่านั้นครับผม อยากได้เท่าไหร่อยากได้7อยากได้8อยากได้9ก็ต้องดูที่เครื่องปลูกครับส่วนตัวผม อัดเขาก่อนเลย ปูทำกองดินทำให้ดูแบบ พร้อมในการที่จะแตกแขนงนะครับ พอผมทำเสร็จผมได้มา8กิ่ง อันนี้ผมตอนไปแล้วตอน แบ่งขายเพื่อนๆไปเพื่อนๆก็อยากได้อ่ะนี่ดูครับ เห็นไหมอันนี้ ตอนไปก็ตัดไปครับ อันนี้แตกใหม่แล้ว นะครับแดงๆนี่คือแตกใหม่1 2นะ 3 4ครับ นี่ ตัดไปก็แตกครับ ครับ นะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ ตัดนี่เลย เห็นไหมใบแรก ใบนี้ใบที่ เขากลางล่าสุดนะครับ ตัดยอดปุ๊บ ตัดเลยครับ กั้นใจตัดปัง เขาจะไม่ขึ้น เขาจะอยู่แค่นั้นเลยครับ ความสูงอันนี้ผมตัดได้ประมาณสัก6 เดือน 7 เดือน ผมไม่แน่ใจนี่ เห็นไหมครับ ตัดยอด ปึ้ง ออกข้างเลยครับ ยิ่งตัดยิ่งแตก แน่นอนครับสำหรับยางอินเดีย ขอย้ำอีกครั้งเครื่องปลูกหรือว่าวัสดุปลูกต้องมั่นใจว่า มีคุณภาพหรือว่ามีสารอาหารที่ครบครันนะครับ ครบสำหรับเขา เขาก็จะแตก ผม ตัดแบ่งขายได้สมควร เท่านี้ครับ ไม่ยาก เลี้ยงง่าย ผมให้น้ำ เขา วันละครั้ง เพราะว่าเขาโดนแดด 100% ครับสำหรับ ยางอินเดียดำผมต้นนี้นะครับ เป็นไม้ที่ผมชอบดูแลง่าย นะครับ นะครับ ลองดู ถ้าชอบ ลองดูกันครับ ส่วนใครที่ปลูกในบ้านนะครับ ปลูกในออฟฟิศหรือว่าปลูกในบ้าน ก็รดน้ำ2 วันครั้ง 3 วันครั้ง ดูที่ความชื้น ว่าเหมาะสมไหม เครื่องปลูกพอได้ไหม อากาศถ่ายเทหรือเปล่า โดนแสงหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆถามกันมาเยอะว่าใบตก มันเกิดจากอะไรนะครับ อันดับแรกเลย เช็คเรื่องน้ำ น้ำมากไปหรือเปล่าครับ อากาศถ่ายเทไหม แสงแดดโดนหรือเปล่า จริงๆ แสงในออฟฟิศก็เพียงพอนะครับ ถ้าน้ำเขาเหมาะสม ไม่ใช่น้ำเยอะ แต่ว่าแสงน้อยเนี่ย รากเขาก็จะเฉาๆ เหลืองๆ ใบเขาก็จะตกๆครับ อากาศที่ก็สำคัญครับ อากาศต้องถ่ายเทได้ อย่างเช่น ถ่ายเทได้ทั้งวันนะครับ ไม่ใช่เราไปเราเปิดแอร์ พอกลางคืน ขอโทษครับ พอกลางวันเราปิด เราไม่อยู่อย่างเงี้ย เขาก็อยู่ไม่ได้นะครับ สำหรับต้นไม้ เราอยู่ได้เขาก็อยู่ได้ครับ สำหรับยางอินเดียนะครับ ย้ำอีกที อยากให้ แตก ก็ต้องตัดครับ คลิปมันจะสั่นๆหน่อย ต้องขอโทษด้วยไม่มีใครถือให้นะครับ สำหรับ EP นี้เป็นการ ตัดเพื่อแตกของยางอินเดียนะครับ ฟอกอากาศได้ดี ดูดซับ พวกก๊าซเสียครับ ในอาคารได้ดีครับ สำหรับ ยางอินเดีย ก็ไม่มีอะไรสำหรับการ ตัดเพื่อให้แตก ยอดหรือว่าแตกกิ่งครับ ผมก็ตัดไปขายเพื่อนๆ หรือว่าตัดได้หลายกิ่งอยู่ครับ เพื่อนๆที่สนใจก็นะครับ อันนี้ผมไม่ตัดแล้ว ผมเอาไว้เป็นพัน ให้เขายืดแล้วก็ จะให้เขาแตกข้าง นะครับ วัสดุปลูกสำคัญมาก การดูแลเรื่องน้ำเรื่องอากาศเรื่องแดด นี่ผมให้แดดเขาลอยครับ ปลูกนอกบ้าน ยังไงฝากไว้ด้วยกับยางอินเดีย พืชที่ปลูกง่าย ดูแลง่าย แค่สนใจเขานิดนึงครับ ขอบคุณมากที่ติดตาม ขอบคุณครับ